สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาวิเคราะห์กราฟ US 100 แล้วก็จะมาแชร์จุดเข้าเทรดของอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าแอดเทรดยังไงนะคะของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จะรู้สึกว่าจะมี FC มาใหม่อีกแล้วนะคะ ชื่อคุณอะไรนะคุณเนทคุณเนทขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกนะคะเขาก็มีการเข้า buy ขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาน่าจะได้ราคาที่ก่อน2ทุ่มพอก่อนประมาณ2ทุ่มครึ่งอะค่ะ ทีนี้พอ2ทุ่มครึ่งปุ๊บราคาเบรกปังขึ้นไปเลยเขาก็เห็นเก็บแบบ RR 1ต่อ2ภายในไม่กี่นาทีนะคะ ส่วนของแอดเนี่ยแอดก็จะรอนะ รอ timing นะ รอช่วง2ทุ่ม30นะคะ ถึงเข้า buy นะ ทีนี้ถามว่าแอดเข้า buy ยังไงแอดก็จะเล่นตามที่ตัวเองวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าวิเคราะห์แบบไหนก็จะเห็นแบบนั้นนะคะทุกๆครั้งแต่ก็จะดูก่อนว่าเอ๊ะมันเข้าได้ไหมหรือราคามันยก low ยก high รอหรือเปล่ามันพักตัวยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องดูchecklist ก่อนนะคะว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะคะถึงเข้านะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าแผนนี้ได้ RR 1ต่อ5นะ ถามว่าทำไมแอดถึงได้ RR 1ต่อ5นะคะแอดเห็นแล้วว่าก่อน2ทุ่มครึ่งราคามันเหมือนจะเบรกอยู่แล้วนะ มันเหมือนจะเบรกเส้นกดอยู่แล้ว คือตีตีกรอบไว้รอแล้วพอ2ทุ่มครึ่งเสร็จฉันแน่ ฉันจะรอสับแล้วราคาทิ้งตัวลงมา มันเหมือนติด pullback อ่ะ มันทิ่มเป็นเล่น 61.8 มองว่ามันไม่เล่นซ้ำอ่ะอย่างที่แอดเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านั้นน้อยบอกว่าแอดจะไม่เล่นซ้ำถึงมันจะเล่น 61.8 หรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่เล่นก็คือถ้าไม่ได้ของก็ไปรอ sell ที่ supply เสร็จปุ๊บ พอมันตีกลับลงมาแท่งเทียนมันโดน reject กลับลงมา แต่ว่ามันไม่ทำ swing low ต่ำนะ มันไม่ทำแบบนี้นะ มันไม่หลุดต่ำเลยอ่ะ ก็คือมันพักอยู่ตรงนี้ มันพักอยู่ตรงนี้นะ ของ M1 นะคะ ขึ้น พักนะ เหมือนมันสะสมราคาเพื่อ breakout ขึ้นใน M1 แล้วมันก็มีแท่งเทียนสีเขียวกับแอดมองเห็นแล้วว่าตลาดเปิดโมเมนตัมเนี่ย คือ M30 M15 เนี่ยเขาปิดเขียวรอกันไว้แล้วเขาเหมือนพร้อมที่จะระเบิดขึ้นไปแล้วก็เลย พอราคาลงมาปั้งสับแรงๆ ถ้ามีคนจ้องอยู่ช่วง2ทุ่มครึ่งจะเห็นได้ว่ามีราคาที่เหมือนตีทุบลงมาแอดกดเข้า buy เลยนะ แท่งพอจบเสร็จปุ๊บแอดกดเข้า buy แล้วแอดมองว่ายังไงมันก็ขึ้น คือเห็นแล้วมันเป็นสัญชาตญาณนะคะว่ามันขึ้นทีนี้ถามว่าเก็บ RR 1ต่อ2ได้ไหม เก็บได้นะ แต่เห็นโมเมนตัมแล้วมันยังไม่จบแท่งอะค่ะ คือถ้าเราเห็นโมเมนตัมที่มันไปในทิศทางที่เราเข้าแล้วมันถูกทางอะแอดจะเอา TP ออก พอราคามันส่งแล้วก็จะดู M5 ว่ามันจบเป็นยังไง ดูแท่งเทียนไปเรื่อยๆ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 เขามันมีแนวไหนที่มันติดไหมก็ตีกรอบ supply ไว้นะ ปรากฏว่าราคาก็ขึ้นไปเลย ยังไม่จบ H1 นะ ยังไม่เปลี่ยนแท่งเทียน H1 ราคาก็ขึ้นก็เลยได้ RR 1ต่อ 5 ตรงนี้นะ TP ไปพันจุดนะคะ ก็เลยเก็บเลยนะคะ วันศุกร์แผนนี้ก็คือเข้าตรงนี้นะคะ ราคาเนี่ยมันเฉลยไว้รออยู่แล้วนะคะ มันเฉลยไว้รอเราอยู่แล้วนะ เราก็เลยต้องเข้า ถ้ามันไม่เฉลยก็จะมีความรู้สึกว่า เออเดี๋ยวรอดูให้มันชัดเจนก่อน ถ้าภาพอะไรที่ไม่ชัดเจนน่าจะไม่เข้านะคะ ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีท่าไม้ตายอยู่แล้ว มันเห็นอยู่แล้วว่าราคามันยกรอนะ มันสร้างกรอบสร้างอะไรพร้อมที่จะพักพักพักแล้วเบรกพุ่งขึ้นไปนะ เดี๋ยวเปิด2ทุ่มครึ่งช่วง timing ที่ใช่เนี่ยฉันจะรอสับเลยอาจจะเล่นประมาณนี้นะ แล้วทีนี้พอแอด คือ TP 1,000จุดแล้วเนาะได้ RR 1ต่อ5เสร็จปุ๊บราคาขึ้นไปติด supply อย่างเนี้ยเคยพูดเนาะ demand supply ตีกรอบไว้นะ ไม่ใช่ราคาขึ้นมาจะกดโชะเลยไม่ใช่นะ เราต้องมาดูก่อนนะคะว่ามีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะคะ พอราคาขึ้นมากรอบ supply นะ ผ่าน pullback ผ่าน 61.8 ตรงนี้มันไม่เล่นแล้วนะ breakout ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ว่าขึ้นมานะกดเข้าเลยนะ มันต้องรอก่อนค่ะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ไปย้อนดูในคลิปอื่นได้นะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเล่นเนื้อหรือจะเล่นไส้ จนกว่าเราจะรู้ว่า เอ๊ะ มัน break เส้น trend line หรือยัง เบรกเส้นกดมีสัญญาณกลับตัวไหม ค่อยหาจังหวะ sell ลงมานะ แผนนี้เอามาให้ดูนะคะว่าวิธีการแอดเล่นยังไง แต่อันนี้ไม่ได้เข้านะ คือมันปิด job ไปแล้วไงก็เลยไม่ได้เข้า แต่เอามาให้ดูว่าวิธีการเทรดเทรดยังไง มีคนถามด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าเล่น 61.8 แล้วแอดรอ confirm แบบไหน ก็จะรอแบบเนี้ย ง่ายๆ ตีเส้นกดรอให้ราคาเสียเทรนก่อน หลุดเส้นกดก่อนนะ หลุดเส้น trend line ก่อนแล้ว ราคาไม่สามารถชนะนะ ขึ้นไปชนะ swing high ก่อนหน้าได้ มีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็ดูโมเมนตัมดูในเรื่องของ timing นะคะ timing นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเกือบเกือบ3ทุ่มนะ timing ที่เขาเปลี่ยน H1 นะคะ เขาก็ทุบลงมาเร็วมากเลย อันนี้รู้สึกว่าจะ โอ้ RR 1ต่อ2เนี่ย รู้สึกว่าจะเกินนะ มันก็ลงมาแล้วมันก็เหวี่ยงกลับขึ้นไป มันติดแนวต้านนี้มันไปเล่นไส้เทียนเนาะ มันไม่ได้เล่นเนื้อเทียนไอ้ก็จะตีไว้นะ ประชิดเนื้อ ชิดไส้ ชิดเนื้อ ชิดไส้แบบนี้นะ รับต้านก็จะตีไว้ เราไม่รู้ว่าราคาเล่นตรงไหน แต่ถ้ามันเสียเทรนหรือเสียโครงสร้างนะ ค่อยหาจังหวะเข้านะคะ จะไม่รีบเข้านะคะ ก็คือถึงเขาจะทำเงินได้เร็ว เรายิ่งต้องละเอียดนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปตั้ง stop loss สั้นๆ มันเบรกปังชน stop loss เสียสุขภาพจิตแล้ว คือแผนถัดไปโคตรสวยไม่กล้าเข้า แต่ก็ต้องเช็คนิดนึงนะคะ ให้เวลาเขาก่อนนานหน่อยนะ แต่ให้เขาทำ pattern ที่มันชัดเจนแป๊บเดียวเราจะได้กินตังค์จากมัน อันนี้วิธีการเทรดดัชนีของแอดนะ แอดก็จะเทรดประมาณนี้ ดูในเรื่องของ timing นะคะ ใน timing ที่ใช่ยังไงก็ได้เงินนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะเทรดยังไงนะคะ เดี๋ยวขอดู time frame week นะ time frame week ก็จะตี supply zone เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ราคายังไม่ถึงไส้นะ ไส้ตรงนี้แล้วก็ยังไม่ถึงไส้ตรงนี้นะ แล้วก็ยังไม่ถึงเนื้อตรงนี้นะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาก่อนนะ แล้วเขา reject นะคะ มีสัญญาณกลับตัว อีก2โซนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราต้องเล่นตรงไหนนะ รอให้มีสัญญาณกลับตัวค่อยเข้านะ ของ time frame week นะคะ ที่ตีกรอบไว้ก่อนนะ มันเป็น supply zone นะ แท่งเทียนของ time frame week เนี่ยปิดสีแดงแต่ปิดเป็นเหมือนเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนี่เป็นสีแดงนะ ปิดแบบรูดไส้ขึ้น แต่เนื้อเทียนไปอยู่ข้างบนมองว่าแรงซื้อมันดันขึ้นนะคะแรงซื้อมันดันขึ้นนะของ time frame week นะมาดู time frame day time frame day เนี่ยวันศุกร์ก็ปิดสีเขียวตรงนี้นะ มองว่าเหมือนอยากจะสร้าง demand แบบนี้นะอยากให้มันสร้างแบบนี้นะ เป็นภาพแบบนี้เราจะได้ย่อ buy พอราคาลงมาก็หาจังหวะย่อ buy นะถึงมันจะอยู่ใน supply zone แต่ถ้ามันมีแรงซื้อดันเราก็หาจังหวะย่อ buy ได้นะ แต่ถ้าเขาหลุดเราก็มาดูว่ามันมีแนวรับตรงไหนนะคะ ที่มันรองรับราคาไว้อยู่ เราก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy ตรงนั้น หรือถ้ามันไปติดต้านเราก็ sell นะคะ ทีนี้มาดู time frame H4 time frame H4 จะเห็นได้ว่ารอ2ทุ่มครึ่งก่อนนะ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปไม่ได้อ่ะให้ระวังนิดนึง เพราะเขาติดอยู่ในก้อนราคาของ time frame ใหญ่นะ ที่มันเป็น supply zone นะคะ พร้อมที่จะทุบลงมานะ คือเทรด buy ได้แต่ให้ระวังหรือเทรด sell ได้ก็ต้องระวัง เพราะมันก้ำกึ่งบางทีมันอาจจะอยากแหกขึ้นไปเลย หรืออาจจะอยากหลุดลงมา ถ้าแนะนำว่าเล่นเป็นโซนดีกว่า มันสบายใจกว่า บางคนถนัดตีแค่แนวรับแนวต้าน อันนี้ก็ไม่เป็นไร คือเขาถนัดตีแบบนั้น แต่ถนัดตีเป็น demand supply นะ ตีกรอบตีโซนเอาไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเล่นตรงไหน พอราคาเขาลงมา ค่อยไปหาแนวรับนะคะ แล้วให้ราคาเขาลงมาก่อน เราก็ค่อยเข้าตาม checklist นะคะ เข้าตามที่เคยให้อ่ะ พอราคาลงมาในโซน เดี๋ยวตีโซนให้นะ ราคาลงมาในโซนแบบนี้ ในโซน demand supply อะไรแบบนี้นะคะ แล้วให้ราคาเขาลงมาแบบนี้นะ ลงมา ได้ลงมา ลงมา แล้วก็เบรกก่อนนะคะ เขาเบรกก่อนแล้วเราตีเส้นกดรอนะ อย่าเพิ่งเข้านะ ก็คือตีเส้น trend line ประกบรอก่อน ให้มัน break เส้น trend line ก่อน แล้วเราค่อยหาจังหวะนะคะ จังหวะย่อ buy นะ ถ้าจะเล่นแบบนี้ sell ก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันเลย เราค่อยจะหาจังหวะเด้ง sell แค่นั้นเอง ตรงนี้ ให้มัน retest ขึ้นไปก่อน ให้มัน retest ก่อน แล้วเราค่อยหาจังหวะเล่นตามเขานะคะ หรือถ้าใครแม่นๆ แนวรับแนวต้านก็จะดูแท่งเทียนกลับตัว price action สัญญาณกลับตัวก็เข้าได้เลยนะคะ ส่วนตัวก็จะรอแบบนี้ก่อน หรือถ้ามันมีโซนที่มันแข็งแรงมากๆ คือมันอาจจะไม่ทำท่านี้นะ ไม่ยกไม่อะไร คือไปแบบนี้ ปัง ก็ต้องดูโซนก่อนว่า เอ๊ะ โซนที่เราจะเล่นมันแข็งแรงไหม บางทีโซนแข็งแรงมันไม่ยกให้เราหรอก มันไปเลย ก็ดูเป็นเคส by เคสอีกทีนึงนะ แต่โดยส่วนตัวก็จะประมาณนี้นะคะ ที่จะหาจุดที่จะเข้า buy นะ ก็จะตีกรอบตีโซนเอาไว้ ทีนี้วันนี้จะเล่นยังไง เห็นว่าราคามันไต่ขึ้นแบบเนี้ย ไต่ขึ้นไต่ลงไต่ขึ้นไต่ลงแบบเนี้ย ก็เลยตีเส้น trend line มาให้ดูนะ trend line ประกบตรงนี้นะ รอดูว่าเขาจะยังไงนะ ทีนี้ถ้าเขาสร้าง demand แถวๆนี้ สร้าง demand นะ ตรงแนวรับตรงนี้ ตรงข้อต่อตรงนี้ เราก็ย่อ buy ตอนที่ตลาดเปิดนะ เราไม่รู้ว่าตอน2ทุ่มครึ่งเขาจะสร้างโซนระหว่างไหนไว้ให้เรา แต่ถ้าเขาสร้าง supply ทีนี้ M30 มันสร้าง supply เอาไว้ แต่ H1 เนี่ย คือมันจะเป็นเหมือนตรงเนี้ย มันเป็น supply ที่มันไม่มีหน้าตาแบบเนี้ย เออ แต่มันเป็นเหมือนตรงเนี้ยค่ะ origin zone นะคะ โซนที่มันทุบ มันโดนแนวต้านแล้วมันก็ทุบลงมาแล้วมันกลับขึ้นไป เดี๋ยวถ้าเขาพักอยู่ตรงนี้นะ ตอนที่ตลาดเปิดนะ แล้วไม่ไปไหน มีแท่งเทียนกลับตัวนะคะ M30 เนี่ยปิดแดงเราเตรียมตัวเลยนะคะ เด้ง sell แต่รอดูก่อนว่าเขาลงมาแล้วคุ้มไหม ถ้าลงมาไม่คุ้มไม่ต้องเข้านะคะ แต่ถ้าลงมามองว่า เอ้ย มันเกิน RR 1ต่อ2นะ ให้มันเกินไว้ก่อน เพราะเราจะเก็บแค่1ต่อ2นะ TP 1ถ้ามันไม่เกินบางทีมันเก็บยาก บางที ใจเราไม่เท่ากันอะอุ้ยราคาลงอย่างสวยเลยชนกันทุน พอไปติดแนวรับป้างดีดขึ้นไม่ได้สักบาทอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอดูว่ามันโล่งไหม ถ้าทางมันโล่งๆหน่อย มันก็จะเก็บกำไรได้คุ้มนะคะ ถ้าเกิดว่าจะกด sell ตรงนี้นะ ตรง time frame M30 นะคะ รอดู H1 กว่าจะ2ทุ่มนะว่าเขาจะสร้างแท่งเทียนอะไรนะคะ ตอนนี้ถ้ามันไปสร้างสีแดงแถวแนวต้าน เสร็จฉันเลย ก็รอเด้ง sell นะ ถ้าสร้างสีแดง รอเด้ง sell ดูว่ามันไปสร้างอะไรไว้แต่ถ้าเขียวมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเขียวอย่างเงี้ยพัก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 พร้อมที่จะขึ้นสร้างเป็นเหมือนแบบมีแต่แรงซื้อเราก็รอย่อ buy แต่ถ้าไปติดแนวต้านแล้วมันสร้างสีแดงเอาไว้ เราก็รอเด้ง sell เก็บเด้งแอดจะชอบเก็บสัมผัสแรกนะ จะไม่ค่อยเล่นตามหลังค่ะ บางทีเล่นตามหลังแบบนี้มันไม่เล่นแล้วบางทีมันเล่นรอบเดียว มันม้วนมาหลอกมาชนกันทุนหรือบางทีมันไปเลยก็คือพยายามที่จะเวลาที่ตลาดจะเปิดก็คือจะทำงาน2ช่วง ก็ช่วงมีช่วงบ่าย2กับช่วง2ทุ่มครึ่งก็จะมานั่งดูแล้วว่าถ้า2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มไม่ได้ก็จะไม่เล่นเลยนะคะ ก็คือจะทำงานแค่นี้รอดูอาศัยของเรื่องใน timing ค่ะแอดเป็นสาย scalping อ่ะคือถ้าไม่ใช้ไม่อาศัยแบบโมเมนตัมแรงๆ บางทีมันเก็บกำไรยากอะค่ะ ก็คือจะใช้จังหวะเนี้ยค่ะ เล่นมันถึงจะแบบ TP แป๊บเดียว แค่นี้เอง ก็ปิดจอเลยเน้นแบบความสบายใจแบบปิดจอเร็วๆค่ะ ก็แผนเทรดประมาณนี้นะ แผนเทรดประมาณนี้ถ้าเขาติดอยู่ที่แนวต้านนะ supply zone ตรงนี้ก็ไปดูเอาเองว่าใน time frame ใหญ่ๆ ตรงนี้เขามีแนวต้านแข็งรองรับไหมนะเขามีแนวรับไหม เขามีแนวต้านแข็งรองรับไหม แล้วก็ดูว่าแท่งเทียนมันปิดเป็นสีอะไรใน time frame เล็กๆ ใน time frame M15 M30 หรือ H1 ก่อนที่ตลาดจะเปิด2ทุ่ม ถ้ามันปิดสีแดง พร้อมมันทำหน้าตาเหมือนมันอยากลงอะค่ะ เราก็กด sell แต่ถ้ามันมาลงมาก่อน ก่อนที่ตลาด Wall Street จะเปิดนะ2ทุ่มครึ่ง มันลงมาหาแนวรับ demand zone รอที่จะระเบิดแล้วก็ตีเส้นกดเส้นอะไรไว้รอ แล้วก็รอย่อ buy ขึ้นไปช่วง timing ที่เขาจะวิ่งนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ แผนเทรดของ US 100 ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่กดติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์ขอบคุณค่ะ